สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนสังคมครูเดียค่ะสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราก็กลับมาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องของรัฐธรรมนูญกับการเมืองการปกครองของไทยนั่นเองค่ะ ในหน่วยนี้เราจะกล่าวถึงเรื่องอะไรบ้าง ในหน่วยนี้เราก็จะกล่าวถึงที่มาของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแต่ละฉบับ และอำนาจอธิปไตยที่เป็นอำนาจสูงสุดของปวงชนชาวไทยค่ะ นอกจากนี้กล่าวถึงการถ่วงดุลอำนาจของการใช้อำนาจอธิปไตยนั่นเองค่ะ และแนวทางการปฏิบัติตนตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ซึ่งในฐานะที่เราเป็นปวงชนชาวไทย เป็นผู้ที่อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ เราจำเป็นที่จะต้องรู้แนวทางการปฏิบัติตน เพื่อให้เราปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของที่มาของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกันก่อนเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา เรามาทำความรู้จักกับ ความหมายของรัฐธรรมนูญกันก่อนเลยค่ะ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ โดยกำหนดหลักการสำคัญตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เช่น สิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของประชาชน หน้าที่ของรัฐสภา หน้าที่ของรัฐบาล การเข้าไปมีส่วนร่วมในทางการเมืองการปกครองของประชาชนเป็นต้นค่ะ และที่มาของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้น เมื่อปีพุทธศักราช 2475 ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ขอเท้าความไปเมื่อก่อนปีพุทธศักราช 2475 ประเทศไทยก็ได้มีการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั่นเองค่ะ และเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 ได้มีปรากฏการณ์สำคัญ ครั้งแรกของประเทศไทย ถือได้ว่าเป็นครั้งที่มีความเป็นประวัติศาสตร์มากค่ะ ก็คือการรวมกลุ่มของคณะราษฎรนั่นเองค่ะ การรวมกลุ่มของคณะราษฎรในครั้งนี้นำโดยพระยาพหลพลพยุหเสนานะคะ ได้มีการทำการปฏิวัติ โดยมีการยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ และทำให้การปกครองของไทยนั้นเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบ ประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ หลังจากที่มีการปฏิวัติเกิดขึ้น ก็ได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเกิดขึ้นเช่นกันค่ะ ซึ่งการประกาศใช้ในครั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางให้นำ สังคมไทยนั้นไปในทิศทางเดียวกับประเทศที่พัฒนาแล้วนั่นเองค่ะ การประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยถือได้ว่าเป็นกฎหมายสูงสุดของการจัดระเบียบการปกครองของประเทศ มีการกำหนดรูปแบบของรัฐ และระบอบการปกครองที่มุ่งเน้นให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ และมีความเสมอภาคกันค่ะ อำนาจอธิปไตยถือได้ว่าเป็นอำนาจสูงสุดของปวงชนชาวไทย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และทรงใช้อำนาจผ่านทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรี และศาล นอกจากนั้นนะคะ รัฐธรรมนูญยังกำหนดหน้าที่ของปวงชนชาวไทยด้วยค่ะ และการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนเสมอมา นอกจากนี้ที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยแล้ว นอกจากเกิดรัฐธรรมนูญแล้ว ยังเกิดนายกคนแรกของประเทศไทยด้วยค่ะ นายกคนแรกของประเทศไทยก็คือพระยามโนปกรณ์นิติธาดานั่นเองค่ะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมว่า นี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับแรกแห่งราชอาณาจักรสยามนั่นเองค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับแรกแห่งราชอาณาจักรสยาม มีการประกาศใช้ฉบับชั่วคราวเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 และต่อมาก็ได้มีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 มิถุนาขออภัยค่ะ วันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 นั่นเองค่ะ ทำให้ทุกวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปี กลายเป็นวันรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะ นักเรียนพอที่จะเข้าใจของการเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญหรือยังคะ เดี๋ยวครูขอเพิ่มเติมให้จากคลิปวิดีโออีกหนึ่งคลิปนะคะ เพื่อเป็นการทำความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ หลังจากที่นักเรียนดูจบแล้วก็ขอให้นักเรียนทำใบงาน และอย่าลืมนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จสิ้นแล้วขอให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วอัปโหลดลงไปในอัลบั้มวิชาสังคม ซึ่งจะเน้นย้ำให้นักเรียนส่งงานกันให้ครบทุกคนนะคะ ซึ่งการวัดผลและประเมินผลของครูนั้นจะดูจากการส่งงานผ่านทางไลน์ค่ะ สำหรับวันนี้ครูเดียลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับหญิงและรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่าย ช่วงนี้เราจะไปทำความรู้จักกับรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยนะคะ แต่เดิมนั้นประเทศไทยปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์คือระบบกษัตริย์เป็นศูนย์กลางในการปกครองจนสมัยรัชกาลที่ 7 ประเทศไทยต้องประสบกับปัญหาและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ อันเป็นผลมาจากปัญหาทางเศรษฐกิจ ภัยคุกคามจากการล่าอาณานิคม และชนชั้นกลางในเมืองนั้นขยายจำนวนมากขึ้น คณะราษฎรได้ก่อการปฏิวัติในวันที่ 24 มิถุนายน ปีพ.ศ.
2475 นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ได้ประกาศใช้พรบธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พศ 2475 ซึ่งถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย เนื้อหาในสรุปของทั้ง 39 มาตรานะคะ ก็คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเริ่มการปกครองแบบสมัชชาโดยให้คณะกรรมการราษฎรจำนวน 15 คน มีหน้าที่ในการบริหารให้เป็นไปตามนโยบายของสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 70 คน ซึ่งมาจากการแต่งตั้ง มีบทบาทในการออกกฎหมายต่างๆ ดูแลกิจการของประเทศ มีอำนาจในการถอดถอนข้าราชการรวมไปถึงคณะกรรมการราษฎรได้ อีกทั้งยังมีสิทธิ์ในการวินิจฉัยการกระทำของพระมหากษัตริย์ได้อีกด้วยค่ะนอกจากนี้ค่ะรัฐธรรมนูญยังระบุให้มีการเลือกตั้งเป็นครั้งแรก โดยประชาชนมีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งได้เมื่ออายุ 20 ปีบริบูรณ์ แต่ณขณะนั้นนะคะก็ยังไม่มีการเลือกตั้ง เพราะว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว และทางคณะราษฎรก็ได้ทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาใช้แทน ทำให้รัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยถูกยกเลิก เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้ในเวลาต่อมาค่ะพรบธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวปีพศ 2475 จึงมีระยะเวลาประกาศและบังคับใช้รวม 5 เดือน 13 วัน คุณกำลังชมรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายนะคะ คุณสามารถติดตามข่าวสารจากไทย PBS ได้ผ่านทาง Facebook Twitter และอย่าลืมนะคะติดตามได้ทาง YouTube ค่ะ ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ช่วงนี้หญิงลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ